แล้วก็มาบดกระเทียมนะคะห้มันหอมกระเทียมที่เราปอกไปใส่กระเทียมตามที่เราต้องการเลยใส่เ,อเยอะใส่น้อยแล้วแต่ชอบ้วก็ใส่ประมาณสักห้าหัว แล <ul> ้วก็ตามด้วยขมิ้นนะคะขมิ <sim pl as> ้นผงนี้เราต้องกามที่จะให้สีมันสวยนะคะประโยชน์ด้วยนะขมิ้นผง รสดีนะคะรสดีลงไปหน่อยนึงกะใส่รสดีัหน่อยนึงแล้วก็ตามด้วยพริกไทยหน่อยนึงชาเดม่กนเยอะ่เด แล้วก็ซอสน้ำมันหอยนะคะวล้องเลซอส้มันหอยลงไปเแล้ซอฟักเขียวนะคะอยาลงไปหน่อยนะนี่เราก็จะใส่แป้งมันนะคะ แป้งมันสกปรกแป้งมันก็ใส่หน่าเดียวนะฉันต้องไปใส่เยอะพอให้หมลลนูนุน่มใครจะใส่แบบไน,น้ำมันหมูมก็ได้นะน้ำมันหมนกูกับแป้งมันจะทำให้หมลลูนุ่มอันนี้ก็มาขยำแป้งมัน ะระบบเข์มันทำให้สีสวยแล้วก็มีปรนะโยชน์ด้วยเนาะ